เก็บสะเดาอีกแล้ว เมื่อกี้มะรุมนี่สะเดาอีกแล้ว
วันนี้พี่ติ๊กจะยำสะเดา วันนี้พี่ติ๊กก็บีบมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำพริกเผา คนให้เข้ากันก่อน ให้ละลาย ละลายแล้วก็ใส่เครื่องยำ มีทั้งหอมแดง มีทั้งกระเทียม มีพริกขี้นก เนี่ย อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไปเนาะ ชิม โอ้โอ้ กุ้งลวก ใส่ไปก่อน ก็จะได้เสิร์ฟน้ำยำ เสร็จแล้วก็ดอกสะเดาลวก ลวกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็น คลุกคลุก หอม นี่เสร็จแล้วจ้า ยำสะเดาฉบับพี่ติ๊ก หน้าตาก็จะเป็นอย่างเนี้ย เละเทะไปหน่อยนะ แต่อร่อยใช้ได้นะ ตามฤดูกาล มา ใครกินกับพี่ติ๊กไหมเอ่ย